สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2565 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบด้านบน โดยปรับตัวสูงขึ้นมาทดสอบแนวต้านระยะกลางที่บริเวณ 1,790 เหรียญ ขณะที่สัญญาทองคำในตลาดคอมเมกส่งมอบเดือนธันวาคม ทะลุขึ้นมาทำจุดสูงสุดที่บริเวณ 1,807 เหรียญวานนี้ ด้านดัชนีดอลลาร์ปรับอ่อนค่าต่อเนื่องเมื่อเทียบกับค่าเงินบาท โดยเมื่อวานเปิดที่ 106.52 จุด และปิดที่ 106.27 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ 106.28 จุด ท่ามกลางแรงเทขายพันธบัตรสหรัฐ ส่งผลให้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับลดลง โดยผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 2 ปีอยู่ที่ 32.21% และผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีอยู่ที่ 2.75% ซึ่งจะอยู่คงที่ลักษณะเป็นของ Inverse Yield Curve ที่ผลตอบแทนระยะสั้นสูงกว่าผลตอบแทนระยะยาว ขณะที่ค่าเงินบาทเมื่อวานนี้เปิดที่ 35.76 บาทต่อดอลลาร์ และปิดที่ 35.52 บาทต่อดอลลาร์ โดยช่วงกลางคืนค่าเงินบาทแข็งค่าต่อเนื่องหลุดระดับ 35.55 บาทต่อดอลลาร์ เช้านี้แข็งค่าลงมาต่ำสุดที่บริเวณ 35.40 บาทต่อดอลลาร์ จากข่าวการประชุมกนง.ในวันที่ 10 สิงหาคม 2565 คาดว่ากนง.จะปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไม่น้อยกว่า 0.50% ด้านกองทุนทองคำ SPR ปัจจุบันถือครองทองคำเท่าเดิมอยู่ที่ 999.16 ตัน ขณะที่วันนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ ขณะที่ในบางช่วงกลับมาขึ้นชนแนวต้านด้านบนที่บริเวณ 1,790 เหรียญ เช้านี้ปรับลดลงมาเล็กน้อย วันนี้คาดว่าราคาทองคำยังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบเดิม โดยที่มีแนวรับที่ 1,760 เหรียญ และแนวต้าน 1,800 เหรียญ สำหรับ Gold Online Future และ Comex Gold คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,770 เหรียญ และแนวต้าน 1,815 เหรียญสำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,760 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,755 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,800 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,810 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ